สวัสดีครับผมเรากลับมากับในเลน carry กันบ้างนะครับวันนี้เราอยู่กับเทพยอนนะครับผม สวัสดีครับใครเป็นคนอีสานกันบ้างเอ้า เพื่อนๆใครเป็นคนอีสานนะครับบวกหนึ่งเข้ามาเลย
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกเด็กเวรเนี่ยมันชอบเครียดนะ เดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวเขาจะรู้เองนะว่ามันหมดยุคการเหยียดบูลลี่กันแล้วนะครับ ตอนเด็กนี่มันยังแบบบูลลี่กันอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนเด็กก็เป็นตอนเด็กผมก็เป็นเนี่ย โตมารู้อะไรก็พอแล้ว มาเรามาในเรื่องของเกมกันต่อนะครับผมตอนนี้ เราจะบิวแบบ โคตรแรงนะครับเป็นสาย Morning Star บวกกับเขาเรียกว่าดาบแดงนะครับผมแค่นี้แบบแรงแล้วนะครับแต่ถ้าตังมันเหลือๆแล้วลัมเบอร์คุ้มกันผมดีผมจะออก Broken Spear อีกชิ้นหนึ่งนะครับผมแต่รวมๆแล้วอ่ะ ถ้าไม่ออก Broken Spear ผมจะออกเป็นเกาะเกิดนะครับถ้ามันแบบ fight ตายยืนยากนะครับ ก็นี่เป็นหนึ่งตัวนะครับสำหรับทีริมันก็สามารถยิงเราได้เหมือนกันผมดาผม pick
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อันนี้ first pick มาเลยนะครับเป็นยอนแล้วเขาแบบหยิบทีริมานะครับในการส่วนผม บอกฟาร์มกันไปนะครับต้นเกม carry ฟาร์มทั้งคู่นะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ผ้ามาก โอเคป่าฝั่งเขายังไม่เลเวล4เนี่ยตอนแรกคิดว่าจะวิ่งไปช่วยเพื่อนซะหน่อยเห็นเลเวล3พอดีก็ฟาร์มกันต่อครับ แต่ตอนนี้ ผมคิดว่า ให้ได้ก็ให้เลยนะครับป่าเราไม่อยู่ พันดิตมันแรงกว่านะครับช่วงแรกเรา damage น้อยด้วย ตัวลัดก็ไม่มีนะอีลูเมียอะไรนี่ก็ลัดยากลำบากนะวุ่นวายเนี่ย
ถอย
เข้าวงไฟในไม่ได้นะช่วงนี้ ก็ยิงไปวงนอกก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันซอยแทงกูไม่หยุด มันซอยแทงผมไม่หยุดเลย มันซอยแทงผมไม่หยุดเลย ฟาร์มต่อนะครับผมไม่มีอะไรมาก แล้วก็พลังแฝงน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับจอนะครับก็เอามาเร่งให้ถึง late game เร็วที่สุดก็จะเป็นพลังแฝงรวยนะครับ เจาะเข้าไปก่อนนะวันนี้ ยิงเลยครับเรามีหมาม่วง สอยป้อม แต่ละฮิตได้28 damage ตึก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 รวมๆก็น่าจะ2 4 6 8 10 12 ประมาณ150อ่ะมันมี8พ่วงมาด้วย
Ally has been defeated.
ขอละกันนกตัวนี้ Rune ที่ใส่มาก็จะเป็น rune ปกติของ Yorn เลยนะครับผมก็จะเป็น Rampage Spirit Dragon Claw นะครับหรือว่าเพื่อนๆอาจจะใส่แบบ rune ดูดเลือดบวกขึ้นมา 5 ก็ได้นะครับลดหลั่นกันไปสปิริต5ดูดเลือด5นะ สวยครับลัมเบอร์โอ้โหแล้วยกให้สวยจังหวะนี้ combo คำจ่อย หมายถึงเพื่อนนะ combo คำจ่อยยกสวยมากนะครับ รอดไหมเพื่อนซอยอยู่ซอยอยู่อ๋อถอยดีกว่า พัดลมมาแรงเหลือเกิน ฮันแน่ถอยยาวครับถอยยาว
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
สวยครับสวยครับหนึ่งนัด ยืนหลังๆไว้เลยยืนหลังๆไว้เลยนะครับ คีร่า คีโต โอ้ my god โดนรวดไปสอง ดีนะติดคีร่าหมดพอดีครับตอนนี้เราเก็บฮิวไปก่อนให้เพื่อนกลับบ้านไปเลยครับพี่ว่า เราพอเคลียร์คลิปได้อยู่ มาดิ มาดิมาดิ เอาไปหนึ่งดอก มาครับเก็บสติชิ้นแรกนะครับโอ้โห อ๋อหวยจังหวะนี้วัดใจกันเลย skill 2อีก3วิ คีร่าน่าจะอยู่พุ่มนู้นเอามาเลย มันติดทีริ มันติดทีริ มันต้องฟีขึ้นหน้านะเพื่อน หนึ่งนัด นัดละตัวนัดละตัว ออกเลยครับ โอ้โหโดนทุกนัดอย่างนี้ชนะแล้วนอน ชนะแล้วนอนชนะแล้วนอนแล้วถูกแล้ว โอเคถอยมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเติมเลือดเติมมานาก่อน
ของเราถูกโจมตี
เคลียร์คลิปอาจจะไปเฮ้ย โอเคไม่ไรเราเคลียร์คลิปก่อนนะครับต้นเกม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้มา 3แล้วสวยนะครับคือเพื่อนๆจะเป็นตัวอะไรก็ได้ที่ค้ำจุนยอนนะครับจะเป็น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลัมเบอร์จะเป็นเทนจะเป็นตัวอะไรอะ ตรงนี้ combo คมจ่อยแล้วโอ้สวยงาม รวมตัวนี้ใช้ได้ กดไลค์เลย แป๊บนึงนะขอเปลี่ยนตรงนี้กันโจมตีปิด หัวมันโยกๆอ่ะ ต้องปิดหัวมันโยกหัวมันโยก เก็บ stack ครับเพื่อไม่ให้เปลือง mana รูดจังหวะนี้ เอา skill 2ไป assist ได้ assist เดินข้ามไม่ได้ครับ skill อเลสเตอร์ วินกฮวก นกฮวกนกเขา skill 2ยืนรูดธรรมดาเลยครับผม มาแบบนี้เลนกลางมากันต่อที่เลนกลางนะครับ แล้วเป็นตัวอะไรนะ ชื่ออะไรนะ ไม่เห็นมานานแล้วอิชาอิชาฟาร์มซะด้วยนะครับ โคตรลอก จังหวะนี้ปิด โอ้โหซ้ายขวาหน้าหลังอะจังหวะนี้มาทางไหนก็ตายบอกเลย ซอยตรงนี้มาทางไหนก็ตาย <laughs> เพื่อนปิดซ้ายแล้วเพื่อนปิดขวาผมอยู่ด้านบนนะครับรอยิงอย่างเดียว ขอฟ้าเพื่อนเลยแล้วกันเอ้ย buff แดงนะครับ
ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตน
อิชาน่าจะไม่เอา เฮ้ยน่าสนใจอิชาฟาร์มไปเล่นบ้างเลย เล่นบ้างด้วยดีกว่า โอเค20%แบบนี้เดี๋ยวผมจะบิวเป็นข้ามขั้นไปเลยนะครับเฟลิทูธ เฟลิทูธ อันนี้เกมมันนำมากแล้วนะครับเกมนำแบบนี้ เกราะฝั่งตรงข้ามในการเกมตามมันก็ของไม่ค่อยเยอะการเงินตามอะไรอย่างงี้นะครับผมคิดว่าเราขึ้นดาบแดงไว้ก่อนแล้วค่อยกลับไปเป็นมอร์นิ่งตาได้นะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ถ้าทรงนี้นะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เกมทรงๆเกมตามๆหน่อยผมคิดว่ามิวมอร์นิ่งตามาก่อนก็ได้นะครับ แข็งสุดก็น่าจะล็อกซี่เกมนี้ นี่ปกติเราจะเอา Dark Slayer ใช่ไหมตอน8นาทีครับตอนนี้ผมอยากได้ damage เลือกมังกรเลยเอฟโซดากอน เวทบนไม่สนลูกใคร
พร้อมแล้ว
เวทไปก่อนโอ้โห2 buff แดงอร่อยยังจัด รอลัมเบอร์ยกสวยให้นี่ครับ โดดแน่นอน เอาไปหนึ่งแปะ ไอ้นี่รอจับผมไอ้นี่รอจับผม ตันไปพวก ตันไปพวก เหมือนเลเตอร์จะเสีย flicker ไปนะครับ โอเคยิงช่วยไปก่อนตอนนี้เราเหล่าป้อมอย่างเดียวนะเหล่าป้อมอย่างเดียวเอาเกมนำไว้ก่อนนะครับ เอาดาวเราต้องเหล่าป้อมอย่างเดียว เป็นตัวอะไรก็ได้เป็นเพื่อนตัวแท้งอ่ะ ยืนได้ต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็ยิ่งดีนะครับ ช่วงนี้ต้นไม้พอคิดมากตัวมันค้ำได้ค่อนข้างนานนะครับ ตัวแท้งอ่ะอะไรก็ได้ให้ยอนได้ยิงอ่ะอะไรก็ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ถ้าเป็นพวก เคน support มาอะไรอย่างเงี้ยมันหาจุดยืนยิงยากถามว่าเล่นได้มันก็เล่นได้นะครับแต่มันยืนยิงยากไอ้คนที่แบบเล่น carry เนี่ย ยืนแทงให้มันจะยิงง่ายกว่านะครับ แล้วก็ดาบแดงโอ้โหขาดอีกประมาณ900 800-900 ยิงผ่ากลางก่อนผ่ามา
ฉันขอบัฟนะ
ค่อยยิงค่อยยิงค่อยยิงเดี๋ยวเขาเห็น เช็ค ไม่มีใครเยอะตรงนี้ ขอ buff เพื่อนเลยครับผมคิดว่าการเกม late game อย่างเงี้ย carry น่าจะมีประโยชน์แล้วสำหรับ buff แดงนะครับ ใครก็ได้ตอนนี้โรยอย่างจัด โลมเลี้ยงอย่างดี
รวมตัว
ให้โลมหาข้อมูลไปก่อนนะจังหวะนี้ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเราสามารถยืนข้างๆอิลูเมียก็ได้นะอิลูเมียมี stun ค่อนข้างที่จะดีเวลาที่ใครเข้ามาหา คุณแม่อิลูเมียอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสะบัดออกไปแบบง่ายดายเนี่ย ยืนได้หมดเราเล่นกับ support เล่นกับ mage ประมาณนี้ ไม่เอาเฟอร์บี้มาแทงให้ด้วย มาครับปล่อยบนเล่นล่างกลางโอเค
ออกมาแล้ว
เราอยู่ล่างพอดีครับ ปล่อยบนไปเลย ซอย มาครับเราจะได้ buff แดงใน1 2นี่มาแล้วนะครับ buff แดงเอ้ยดาบแดง แล้วก็เดี๋ยวจะบิวเป็นมอร์นิ่งตาคราวนี้เราจะได้เจาะเกาะ 40% แล้วนะครับ เจาะไปหนึ่งที เรียกได้ว่ากดดันอย่างจัด โอ้โห ท่าเซียนแบบนี้ ไม่ทำ damage เลย ปิดจังหวะอย่างเดียวเลยอ่ะซาต้าลงมา เนี่ย เรียกได้ว่าตัวปิดจังหวะแล้วกันเอ้ยตัวปิด damage
คีรา
เราแรงมากนะครับแต่ว่าเพื่อนแบบใส่ damage กันแบบไม่หยุดยั้งแล้วก็เหลือปิดหนึ่งให้เรายิง เหมือนเสิร์ฟอะ ผมบนไปครับ
ป้อมในของเรา
ยิง ผมคิดว่าเคนผมเอาไหวผมคิดว่าเคนผมเอาไหวดู ชิบหายแล้ว
การกำลังเสริม
ชิบหายแล้ว มือนั่นไม่น่าแตกไม่น่าแตกไม่น่าแตก
Your tower has been destroyed.
มันเริ่มเอาแล้วว่าคีร่ามันสามารถสวนเคนผมได้ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ทีนึง แต่ยิงไปก็ไม่น่าจะตายนะถ้าโดนก็ไม่น่าตายอยู่ดี
An ally has been defeated.
โอเควิ่งไปหาเพื่อนเราเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวกด มอร์นิ่งตามา ขาดอีกนิดหน่อยจะได้แล้วนะครับ
ป้อมเลนกลางของเรา
ใช่เมื่อกี้จบได้แต่ว่าไม่จบแล้ว อยากจะ หุยมันสองจับกูเลย เล็งโอ้โหแล้วซอย ไม่โดน <laughs> ไม่โดนอะไรเลยเกณฑ์อึดใจไว้นายจะชนะไฟนี้นายจะชนะไฟนี้
โจมตี Dark Slayer
คือผมแรงมากนะเว้ย แต่ว่าเพื่อนอะใส่ damage จนมันเหลือปิดหนึ่งแล้วผมปิดได้แทบจะทุกตัวเลย เป็นเรื่องที่แปลก <laughs> เป็นเรื่องที่แปลก ตามที่สัญญานะครับตอนนี้ผมจะได้ออกเป็น Broken Spear ตอนนี้ผมยืนง่ายมากลัมเบอร์เลี้ยงผมง่ายมากนะครับ ปล่อยล่างไปเลยที่ปล่อยกลางก็ได้นะแต่ถ้าแบบเอาชัวร์ก็ปล่อยล่างนะครับเล่นล่างไปเลย คีบเข้าโหตรงนี้ ทำไมโดนให้เตะหน้าเลย ไม่โดนเกือบกูโดน กูเกือบโดนของที่อยู่มาเตะหน้า เสียวเสียว
Tower. Double kill.
โอเคจบครับผม ประมาณนี้
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูก
รอซอยครับ แยก ร่างแยกของนายเนี่ย ได้ตายไปแล้ว อีกตัวได้ไหมทีนี้ ไม่เอาจบแล้ว โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Yorn ไอเรื่อง item เนี่ยมันก็จะเป็นปกติของ Yorn ของมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ในเรื่องของ support อ่ะผมชอบที่มีแท้งมากกว่าเวลาที่แบบเพื่อนๆอยากเล่น Yorn เอาตัวแท้งมานะครับผมก็จะหามุมยิงได้ง่ายมากขึ้นเพื่อนทำจังหวะให้เราสามารถปิด kill ได้ตั้งแต่ต้นเกมทีนี้มันจะเป็นตัว late game เหมือนกันเพื่อนยกให้สวยเราได้ kill เราก็จะได้ carry เกมนำฝั่งตรงข้ามแล้วก็ประมาณนี้กันสำหรับ Yorn นะครับผมก็ถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม ดู damage ไป17% พระเจ้า